สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะครับ คือเรื่อง OSINT หรือ Open Source Intelligence การหาข่าวกรองจากข้อมูลที่แบบเปิดเผยทั่วไปนี่แหละครับ แล้วเราจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นสำคัญที่ว่าทำไมในสถานการณ์อย่างเช่นสงครามเนี่ย การโพสต์รูปถ่ายลงโซเชียลมีเดียถึงอาจจะอันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่อธิบายเรื่อง OSINT โดยตรงเลยนะครับ กับอีกส่วนที่เน้นเรื่องภัยจากภาพถ่ายในภาวะสงคราม เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจกันว่า OSINT เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย และก็ภาพถ่ายง่ายๆ ที่เราแชร์ๆกันเนี่ย มันกลายเป็นข้อมูลสำคัญที่ส่งผลกระทบได้ยังไงบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่าครับ OSINT นี่ตกลงมันคืออะไรกันแน่ครับ หลายคนอาจจะนึกภาพการแฮ็กข้อมูลลับๆ หรือเปล่าครับ
เนี่ยคือกระบวนการรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล จากแหล่งที่แบบเปิดเผยต่อสาธารณะอยู่แล้ว ถูกกฎหมายด้วยนะคะ ไม่มีการเจาะระบบ ไม่มีการเข้าถึงข้อมูลลับอะไรเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือ แหล่งข้อมูลเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเรานี่เองค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าว สื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราใช้กันทุกวัน Facebook Twitter อะไรแบบเนี้ยหรือข้อมูลจากเว็บภาครัฐ รายงานสาธารณะ หรือแม้แต่งานวิจัยที่เขาเผยแพร่ทั่วไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการใช้ข้อมูลที่หาได้ทั่วไปเลย แต่ว่าใช้มันอย่างมีหลักการเพื่อการวิเคราะห์ ทีนี้ประเด็นสำคัญของเราวันนี้ แล้วภาพถ่ายล่ะครับ ภาพถ่ายที่เราโพสต์กันเนี่ย มันมาเกี่ยวกับ OSINT แล้วก็กลายเป็นเรื่องอันตรายในภาวะสงครามได้ยังไงทำไมถึงมีคำเตือนเยอะมากว่า ไม่ควรถ่าย ไม่ควรโพสต์
ค่ะ อันนี้คือประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องแรกสุดเลยคือเรื่องความมั่นคงทางการปฏิบัติการหรือ OSINT นะคะ คือภาพถ่ายแค่ภาพเดียว แม้คนถ่ายอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่สำหรับนักวิเคราะห์ OSINT แล้วเนี่ย มันอาจจะเปิดเผยข้อมูลสำคัญมาก ๆ ได้เลยนะคะ เช่นตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน หรือว่าจำนวนกำลังพล ประเภทอาวุธ สภาพความพร้อมรบ หรือบางทีบอกถึงเส้นทางการเคลื่อนพลได้เลยอะค่ะ แบบว่าเหมือนเราชี้เป้าให้ฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ตั้งใจเลยค่ะ
โอ้โห แค่ภาพเดียวเนี่ยนะครับ บอกได้ขนาดนั้นเลย คือนอกจากสิ่งที่เราเห็นในภาพตรงๆแล้ว มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังอีกไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็อันตรายมากด้วยที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย คือข้อมูลแฝงหรือ Metadata นะคะ ที่มันฝังไปกับไฟล์ภาพดิจิทัลเกือบทุกไฟล์ ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ EXIF นะคะ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันมักจะบันทึกรายละเอียดอย่างพิกัด GPS ที่แม่นยำมาก ๆ เลยนะคะ ของจุดที่ถ่ายภาพ วันที่เวลาหรือแม้แต่รุ่นกล้องรุ่นมือถือที่ใช้ถ่าย ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าภาพนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียล โดยที่ข้อมูล EXIF ไม่ได้ถูกลบออกไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ใช้เครื่องมือง่าย ๆ เลย ดึงข้อมูลนี้ออกมาดูได้ ก็จะรู้ตำแหน่งเป้าหมายได้ทันทีเลยค่ะ
โหย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ แค่พิกัด GPS จากรูปถ่ายเนี่ยนะ โหนี่ภาพตามเลย แค่ทหารอาจจะถ่ายรูปเซลฟี่เล่น ๆ ในค่ายในฐานที่มั่น แล้วโพสต์ลงไปก็อาจจะนำไปสู่การถูกโจมตีแบบแม่นยำได้เลยว่างั้นเถอะ น่ากลัวจริง ๆ ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วความอันตรายมันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นอกจากข้อมูลแฝงอย่าง EXIF แล้วเนี่ย ตัวเนื้อหาที่เราเห็นเห็นในภาพเองก็เป็นเหมือนขุมทรัพย์ข้อมูลให้นักวิเคราะห์ OSINT เหมือนกันค่ะ เขาสามารถใช้เทคนิคอย่างเช่น Geolocation คือการวิเคราะห์ลักษณะภูมิประเทศ หรือว่าตึกอาคารจุดสังเกตเด่นๆในภาพ แล้วก็เอาไปเทียบกับแผนที่หรือภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อระบุตำแหน่งที่แน่นอนออกมาได้เลยค่ะ หรือใช้เทคนิค chronolocation คือวิเคราะห์ทิศทางลักษณะของเงาในภาพ เพื่อคำนวณช่วงเวลาที่ถ่ายภาพนั้นได้ค่อนข้างแม่นยำเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าต่อให้เราพยายามลบข้อมูล GPS ออกจากภาพแล้ว ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีจากการวิเคราะห์ตัวภาพเองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ยังไม่นับรวมการวิเคราะห์อื่น ๆ อีกนะคะ เช่น การระบุชนิดของอาวุธยุทโธปกรณ์จากรูปทรงในภาพ หรือการดูเครื่องแบบทหาร หรือแม้กระทั่งการใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า เพื่อระบุตัวบุคคลในภาพได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห สรุปก็คือในมุมของ OSINT เนี่ย ภาพถ่ายในพื้นที่ขัดแย้งหรือสถานการณ์อ่อนไหว มันไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ หรือบันทึกความทรงจำธรรมดาแล้ว แต่มันเหมือนเป็นชุดข้อมูลดิบชุดใหญ่เลยที่แบบรอคนมาถอดรหัส การจะแชร์แต่ละทีนี้ต้องคิดเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากความเสี่ยงด้านการทหารโดยตรงแล้วนะคะ ภาพถ่ายพวกนี้ยังอาจจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ได้อีก เช่น เอาไปใช้ในสงครามข่าวสาร บิดเบือนข้อมูล สร้าง fake news ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง หรือสร้างความตื่นตระหนกให้ประชาชน แล้วก็ยังมีความเสี่ยงต่อพลเรือนเองด้วยนะคะ เช่น อาจจะไปเปิดเผยที่ตั้งของหลุมหลบภัย โรงพยาบาลสนาม โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวอีก ทั้งเรื่องความมั่นคงหรือการละเมิดศักดิ์ศรีของผู้ประสบภัยที่อยู่ในภาพนั้นๆ ค่ะ
ฟังวันนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า OSINT กับข้อมูลเปิดเผยโดยเฉพาะภาพถ่ายเนี่ย มันมีพลังแฝงอยู่เยอะจริง ๆ แล้วพออยู่ในสถานการณ์ที่มันเปราะบางมากๆ อย่างสงครามเนี่ย มันก็กลายเป็นเครื่องมือที่อันตรายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการมีสติ แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะตามมาให้มากๆค่ะ การคิดก่อนโพสต์ หรือจริง ๆ แล้วทางที่ดีที่สุดอาจจะเป็นไม่โพสต์เลยในสถานการณ์หรือพื้นที่เสี่ยงๆแบบนั้น ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยรักษาความปลอดภัย ทั้งของตัวเอง ของหน่วยงานแล้วก็ของพลเรือนคนอื่น ๆ ด้วยค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในยุคดิจิตอลแบบนี้ที่การแชร์ข้อมูล แชร์ภาพถ่ายมันง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้วเนี่ย เส้นแบ่งที่เหมาะสมระหว่างการแบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว กับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วถ้าเรามองออกไปนอกบริบทของสงครามบ้าง การวิเคราะห์แบบ OSINT จากภาพถ่ายในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ย มันอาจจะกำลังเปิดเผยข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเรา ให้คนอื่นรู้ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวหรือคาดคิดมาก่อนเลย ก็เป็นได้นะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความสนุก แล้วก็แง่คิดดีๆ จากการพูดคุยของเราในวันนี้นะคะ
ครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ในทุกๆวัน
ค่ะสำหรับวันนี้ปลายฝนและ
ต้นหนาวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ